สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในเจาะลึกอะไรคะพี่วี
เจาะลึก Calendar ค่ะ
ซึ่งคำถามก็คือ
พี่การพี่การหนูสงสัยว่าสรุปวินเทอร์เจอสโนว์ครั้งแรกตอนไหนคะ เห็นในเล่มหนึ่งเขียนไว้ว่าประมาณวินเทอร์เหมือนเจอสโนว์มาก่อนแต่จำไม่ได้แล้วแล้วอะไรที่วินเทอร์จำจำไม่ได้คะแปลว่ามันต้องเป็นวันที่เลวร้ายหรือมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า
จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่คำตอบเนี่ยมันมันไม่ได้ล้ำลึกอะไรเหมือนที่น้องสงสัยเลยค่ะจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่วินเทอร์น่ะไม่เคยเจอสโนว์มาก่อน เจอสโนว์ครั้งแรกคือในคฤหาสน์เลยแต่คนที่เจอสโนว์วินเทอร์มาก่อนอ่ะคือสโนว์เพราะสโนว์เป็นเทพเจ้าใช่ไหมและสโนว์รู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เกิดฤกษ์นี้ในช่วงเวลานี้จะต้องมาเป็นคู่หูตัวเองในการทำในการเล่นเกมนี้สโนว์ก็เลยเฝ้ามองวินเทอร์มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาบอกวินเทอร์เนี่ยจะไม่เคยแพ้ในวันที่หิมะตกก็เพราะว่าสโนว์ให้ให้พรด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
ส่วน มีความเจ็บปวดอะไรไหมก็จะมีช่วงเวลาเลวร้ายคือช่วงที่พ่อแม่ของวินเทอร์อ่าวินเทอร์เสียเนาะแต่อันนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายสำหรับวินเทอร์เนี่ยเขาไม่ได้เขายังเด็กมากเกินกว่าจะเจ็บปวดนะคะแต่คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือจะเป็นซัมเมอร์มากกว่าก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะนานๆทีจะมีเจาะลึก
อืม อืม
Calendar มาเนาะก็
อืม
เจอกันครั้งหน้าค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ